แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายวันนะคะประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวัน วันจันทร์สีเหลืองนะคะพี่น้องค่ะปฏิบัติงานทำงานใครมีงานทำทำงานเกาะงานเอาไว้แน่นนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่ว่างงานอยู่กับบ้านกับช่องหาอะไรทำอย่างที่เคยบอกนะคะในหลายๆคลิปนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะป้าหมอเป็นห่วงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะคะทุกท่านเสมอนะคะพี่น้องค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ก็ไม่พ้นในเรื่องของการวิตกกังวลในเรื่องของบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องค่ะนะกังวลได้นั่นแหละแต่ว่าอย่าให้มันหนักไม่งั้นเราจะจิตตกนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของนะคะสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะโรคเก่ากำเริบละนะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษและนอนไม่หลับนี่นะกังวลวิตกจริตคือพี่น้องวันอาทิตย์คิดมากคิดโครงการอะไรในหัวเยอะแยะมากมาย นะก็ช่วงนี้คิดให้น้อยๆหน่อย คิดมากไปก็ไม่ได้ทำนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> นะพี่น้องวันจันทร์ค่ะหมอ พี่น้องวัน อาทิตย์ค่ะมองอะไรให้มันเป็นเรื่องของ อะไรที่มัน สบายสบายไม่ซีเรียสบ้างนะคะพี่น้องน่าลองดูนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะและไพ่ทักดีมากนะคะ ไพ่เศรษฐีขึ้นความหมายก็คือเกี่ยวกับเรื่องเครดิตเงินทุนอ่าพี่น้องวันอาทิตย์นะใครที่ขอความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทุนนะคะอืม ขอแรงสนับสนุนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้มีโอกาสผ่านนะคะพี่น้องค่ะนะอ่ามีนายทุนมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินเงินทุน จัดไปค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ <laughs> เอาอย่างนั้นกันนะคะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ก็ไม่ต่างกันนะคะแฮงแมนขึ้นในไพ่ตัวตน เครียดปวดหัวปวดไมเกรนหัวห้อยหัวทิ่มนะคะอ่าฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะคะในช่วงโควิดมาเนี่ยนะพี่น้องจ๋านะไม่มีไพ่วันไหนที่มันดีหรอกค่ะนะแค่ว่ามาทักมาเตือนนะ มาทักมาเตือนกันสติกันนั่นเองนะมันอยู่ที่เรานะปรับให้ดีขึ้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นยังคงดีอยู่ในเรื่องของการงานนะคะนะแต่ว่ายังเครียดอยู่ นะคะยังเครียดอยู่ยังวิตกกังวลอยู่นะแล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะอ่านี้นะฉะนั้นแล้วนะพี่น้องวันจันทร์ไม่ต้องคิดล่วงหน้านะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดละค่ะพี่น้องและทุกอย่างจะดีขึ้นระวังมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจระวังเรื่องของคำพูดในวันพรุ่งนี้ไพ่ทักระวังเรื่องคำพูดนะคะ มันไม่โอเคนะฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรที่ที่จะเขาเรียกว่าอันตรายนะ ต้องปรับที่ตัวเองค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันอังคารเนาะพี่น้องวันอังคารดีมากนะหลังจากอึดอัดมืดแปดด้านมาเนี่ยขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์ไพ่ตัวตนนะคะไพ่ในวันพรุ่งนี้อึดอัดหาทางออกไม่ได้กังวลอยู่ไม่ว่าเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้สำเร็จโดยเฉพาะเรื่องการเงินขึ้นเก้าเหรียญนะพี่น้องวันอังคาร นะเรื่องการเงินมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินแล้วก็ระบุไปเลยว่าเป็นผู้หญิงค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอังคารทักเรื่องเดียวค่ะ ฉะนั้นแล้ว นะไม่ต้องกังวลค่ะรอดค่ะพี่น้องวันอังคารได้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่สิ่งที่จะต้องเตือนค่ะเมื่อเดินทางออกนอกพื้นที่แล้วพี่น้องวันอังคารค่ะนะเว้นระยะห่างดูแลตัวเองด้วยนะคะเป็นพิเศษนะอย่าให้เราติดโควิดเข้า ยุ่งกันไปใหญ่เลยค่ะพี่น้องวันอังคารนะระมัดระวังนะถ้าสมมุติเราเดินทางออกนอกพื้นที่ค่ะมาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันได้เงินเนาะมีเงินมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะนะคะ ราชินีเหรียญก็คือถึงยังไงแล้วเรายังคงมีเม็ดเงินเข้ามานะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะร่วมฉลองเล็กๆกับความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะสามถ้วยแล้วก็ราชินีถ้วยแล้วก็ไพ่ทักดีมากนะคะอ่า อ่า The Hierophant นะคะก็คือหมายความว่าพระสังฆราชพี่น้องวันพุธกลางวันก็รู้จักที่จะปรับตัวเองให้อยู่กับสภาพที่กำลังเกิดขึ้นก็คือเรื่องของโควิดและก็บางท่านก็อาจจะ อบรมหาความรู้ใส่ตนเองพัฒนาตนเองในขณะที่อาจจะเก็บตัวหรือว่างงานนี่นี่นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันดีขึ้นเหมือนสวนกระแสนะคะต่อไปนี้นะจ๊ะอ่ะดีทุกเรื่องเอาว่างั้นค่ะเอาละต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ The Moon ขึ้นละค่ะพี่น้องจ๋านะวิตกกังวลลังเลสงสัยเครียดอ่าอย่างนี้นะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าเราขอความช่วยเหลือ ใคร เอาไว้ รู้สึกว่าจะผิดหวังนะคะพี่น้องคะนะพระไพ่ทักนะสามดาบนะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ก็ต้องทำใจเผื่อใจนะห้าสิบห้าสิบนะคะเราจะได้วางแผน นะสองสามต่อไปค่ะในกรณีที่ ลงทุนลงหุ้นหุ้นส่วน ไม่ค่อยที่จะโอเคค่ะพี่น้องค่ะนะ ขึ้นสี่เหรียญนั้นทักบอกว่าคุณจะต้องมีเงินสดเอาไว้เก็บเอาไว้เหนียวขี้เหนียวเอาไว้มากที่สุดห้ามไปลงทุนอะไรนะช่วงนี้ไม่ดีทั้งสิ้นเลยค่ะพี่น้องจ๋านะประคับประคองให้อยู่กับปัจจุบันนี้ให้ได้ก่อนโอเคไหมคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะเอาละต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของบริวารทำให้เดือดร้อน นะคะและก็ห้ามคิดย้อนหลังนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือหมายความว่าจะมีปัญหาเก่าๆนั้นวนกลับมาให้เราแก้ไข นะฉะนั้น เราถามว่าณขณะนี้ถ้าเป็นแบบนี้นี่ แก้ไขได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะแก้ไขได้นะคะใครที่ว่างงานอยู่ นะส่วนกระแสเหมือนกันคือพี่น้องวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งไม้เท้าจะได้ ทำงานละค่ะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะเข้ามาละหรือว่างงานแล้วก็จะได้งานทำละค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนาะเที่ยวนี้มีเงินเข้ามานะหาเงินเก่งขึ้นเนาะเนื่องจากว่าเอ่อเราจำเป็นที่ต้องใช้เงินนี่มีคน อายุน้อยกว่านะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนำช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องละค่ะเที่ยวนี้อ่าฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ เรื่องของการเงินและเรื่องของการงาน น่าจะลื่นไหลนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าฉะนั้นใครที่กำลังเครียดอยู่ณขณะนี้ นะคิดบวกค่ะคิดบวกค่ะคุณผ่านแน่นอนค่ะน่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างจ้าพี่น้องวันศุกร์นั้นไพ่ตัวตนขึ้นหก เหรียญนะคะหกเหรียญคือไพ่เครดิตนะยังคงมีเครดิตอยู่ยังมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอยู่นะคะยังมีคนเกื้อหนุนนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะไพ่ทักก็จะเป็นราชาถ้วยนะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวน้องหัวหน้าคนในครอบครัวนะคะของพี่น้องวันศุกร์นะก็จะช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีค่ะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะนะแล้วก็ขึ้นไพ่ใหญ่นะเวลปอจูนนะทุกอย่างปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันศุกร์นะคะในทุกเรื่องละค่ะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินนะคะนะฉะนั้นห้ามวิตกจริตค่ะพี่น้องจ๋านะเออมันไม่โอเคทั้งสิ้นถ้าเราเครียดนะและก็ใน ในส่วนของไพ่อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ดีก็คือเรื่องของเจ็ดเหรียญไพ่เจ็ดเหรียญนั้นพี่น้องอ่ะกำลังเล็งว่าเออเราจะต้องหารายได้เข้ามาเนี่ยหางานทำใหม่หาอาชีพเสริมเนี่ยมันก็จะต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน นะอยู่ๆเราจะทำเลยทันทีมันก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นนะคะเขาบอกว่า ในส่วนที่เราวางแผนเอาไว้ถ้าเราได้ทำตามแผนที่กำหนดนะพี่น้องวันศุกร์ มันก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วโอเคมากมายต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างทราบพี่น้องวันเสาร์ยุ่งนะ ทำเรื่อง ง่ายๆให้เป็นเรื่องยุ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสำหรับห้าไม้เท้า <laughs> พื้นดวงก็คือเหมือนกับว่ายุ่งอีรุงตุงนางนะเอ้ยขัดแย้งกันกับบริวารนี่อย่างนี้นะคะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะมั่วตัวไปหมดอ่ะประมาณนี้ อ่าแต่ส่วนในครอบครัวคนรักนะคะบริวารคนรักคนในครอบครัวยังคงที่จะสนับสนุนพี่น้องวัน เสาร์เป็นอย่างดีล่ะค่ะพี่น้องคะเนาะเออโดยเฉพาะคนในครอบครัวซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะอ่าอาจจะเป็นหัวน่งหัวหน้าหรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ก็ได้นะอย่างนี้นะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะเออไพ่ครอบครัวขึ้นดีมากคือพี่น้องวันศุกร์เออพี่น้องวันเสาร์นะคะแต่ว่าไพ่สรุปถือว่ายอดเยี่ยมนะก็คือราชินีพี่น้องวันเสาร์ไม่ต้องกังวลค่ะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดไปค่ะดีขึ้นกว่าเดิมสวนกระแสเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะโอเคค่ะ พบกับป้าหมอนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องคะอวยพรให้พี่น้องนะคะ อยู่ดีกินดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องคะนะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าประมาทค่ะ สวัสดีค่ะ